สิบเอ็ดอันอันดับเท่าไหร่วะ อันดับสองพันมั้งไอ้เหี้ยผูกอะ ป่วยแล้วมึงคิดดูคนคนเล่นแม่งเท่าไหร่
อันดับสองพันบ้านเนี่ย
สองพันสองหมื่นอยู่ไม่รู้คนเล่นมันโคตรน้อยไอ้เหี้ย
น้อยแม่ไงเฮีย
น้อยนะมึง
เกมในเว็บขนาดนั้นก็ดีทั้งหนาแล้วทั้งหลายใช่ป่ะ มันมีของอุปกรณ์ไอ้ของซื้ออุปกรณ์ใช่ป่ะ
โอ้โหกูจะเก็บนี่ก็
ถ้าเติม
ช้าช้า
มีของซื้ออุปกรณ์เติมซื้ออุปกรณ์เนี่ยธรรมดา
เฮ้ยอยู่ที่อยู่ว่าวัดได้ได้ไง
โบมันมีอะไรแบบเติมตังค์ซื้ออุปกรณ์เนี่ย
ไม่มีมั้งมีมีมีแล้วยังมี
ถาวรปะ
มึงว่าถั่วมึงว่าผมนะมึงว่าโตนะ
อืม ถาวรก็น่าจะมีนะ
ไอ้ชมชมชมมาถามหน่อยดิ
แล้วปีกที่มึงใช้กันกูเห็นมันมีปีกแล้วจะมีไว้อะพ่อมึงอะ
ปีกมันแถมสี
ไว้ทำเหี้ย เท่ก็ไม่เท่
บวกนู้นบวกนี้
เท่ก็ไม่เท่นะ อ๋ออัดอัดวิดีโอเกย์เหรอ เอ้ยเกย์มองกล้อง เกย์ต่อยเกย์
เจ้าของกล้อง
มึงไม่ต้องต่อยกู สัตว์ กลัวเลย ก็ดูชิ้นของร้าน
ได้กำไรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเก็บ replay ไว้แล้ว
ไม่ได้หรอ
ตรงตรง
ตรง
ตรง
ตรงการว่าการว่า ตรง ตรง